สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับผมจะมาแนะนำเทคนิคการกัด สี่แกนนะครับในรูปแบบของชิ้นงานที่เป็นรูปทรงกรวยนะครับหรือทรงโคนนั่นเองนะครับที่เรารู้จักกันนะครับก็ มีเทคนิคง่ายๆนะครับจะมาแนะนำนะครับอันนี้เป็นเครื่อง turn mill นะครับก็มีการทำ operation ที่เป็น งานกลึงเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมากัดในรูปทรงที่เป็น ร่อง pocket นะครับในทรงกรวยกันนะครับง่ายๆเลยก็ ผมเลือกใช้คำสั่งที่เรียกว่า end milling นะครับ ถัดมานะครับเราก็ไปเลือก tool อันนี้ผมเลือกไว้แล้วเป็นใช้ diameter 10 นะครับแล้วก็ cutting condition นะครับอันนี้เราก็สามารถที่จะเลือกตาม material ของชิ้นงานได้นะครับนะก็กด apply นะครับตัว feed speed อะไรค่าต่างๆก็จะมาแบบอัตโนมัตินะครับ ถัดมานะครับ geometry นะครับผมก็เลือกที่ขอบ จากนั้นนะครับไปที่ setting นะครับตัวนี้ หนาอยู่มัน 20 นะครับ starting attitude ผมจะอ้างอิงจากตัว finish นะครับแล้วก็ ใส่ไว้ที่ 20 นะครับแล้วก็ไปที่ multi axis นะครับ เนื่องจากเป็นการกัด 4 axis นั่นเองนะครับโดย multi side type นะครับผมจะเลือกเป็นแบบ 4 axis radial นะครับ ตัวโปรแกรมก็จะทำการคำนวณ นะครับ โอเคถัดมานะครับตัว dialog box ตัวนี้ก็ใส่ปกติครับ stock on wall on floor นะครับระยะ depth นะครับนี้ผมเปลี่ยนเป็นแบบว่า 3 รอบแล้วกัน นะครับสามารถเปลี่ยนได้ 2 วิธีการนะครับก็คือใส่ axial depth หรือจะเป็น number of part ก็ได้นะครับ ถัดมานะครับ ในหมวดของ multi axis type เนี่ยนะครับเทคนิคง่ายๆเลยนะครับเวลาเราต้องการกัด ที่เป็นงานโคนหรือการเอียงองศาของ tool เนี่ยนะครับเราสามารถมา fix แกนได้นะครับตรงนี้เป็นแกน B นะครับในรูปแบบของ tool ที่หมุนนะครับเป็นแกน B นะครับผม fix อยู่ที่ 45 องศา นะครับ tool ก็จะทำการ fix 45 องศา กัดตามรูปแบบตามร่อง pocket ของชิ้นงานที่เป็นรูปทรงกรวยนั่นเองนะครับถัดมา setting นะครับอันนี้ผมไปปรับนิดนึงดูจาก setting แล้วขอปรับ step over เป็นที่ 50% แล้วกัน นะครับ โอเคเนื้อจะได้หมดนะครับเพราะ diameter 10 นั่นเองนะครับจากนั้นก็กดตกลงได้เลยนะครับ ตัวโปรแกรมก็จะทำการ simulation นะครับรูปแบบการกัด 4 axis นะครับในรูปแบบโคนนะครับที่เรา fix แกน tool อยู่ที่ 45 องศาในแกน B นั่นเองนะครับง่ายๆเลยนะครับก็ งานลักษณะพวกนี้ก็ TopSolid ทำได้ง่ายๆนะครับ เห็นไหมครับ กัดในรูปแบบของงานโคนนะครับ fix แกนต่างๆนะครับก็ปรับไปตั้งแต่ end milling side milling หลังจากเรา end milling เสร็จอาจจะเหลือ stock on wall for นะครับ2มิลก็ ใช้คำสั่ง side milling ต่อเนื่องได้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคง่ายๆนะครับในการกัด 4 axis นะครับในรูปแบบของงานที่เป็นงานทรงรูปกรวยหรืองานโคนนั่นเองนะครับวันนี้ก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ YouTube 4D Corporation ด้วยครับสวัสดีครับ